เขามีสิ่งเลวบ้างนั้นช่างหัวเขา แต่จงเลือกเอาสิ่งดีๆที่เขามีอยู่ จะเป็นประโยชน์กับโลกบ้างนั้นอย่างน่าดู สิ่งที่ชั่วก็อย่าไปรู้ของเขาเลย แต่จงมองหาสิ่งดีดีเพียงส่วนเดียว และอย่ามัวเที่ยวมองหาสหายเอ๋ย เหมือนเที่ยวมองหาหนวดเต่านั้นตายเปล่าเอ่ย ฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริง Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางและว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพ และก็ที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และมีทั้งหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดมาที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข99 Big 199 เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง LINE หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาละนะครับวันนี้ผม Nakarin มีดหมอก็ยินดีนะครับก็ต้อนรับทุกๆท่านนะครับเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องราง หรือว่าเป็นมีดหมอของครูบาอาจารย์นะครับนะของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับนะอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งก็ อย่าลืมนะครับท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านใหม่หรือท่านเก่าก็ดีเมื่อเข้ามาติดตามรับชมแล้ว หากท่านชมแล้วเห็นว่าดูดีแล้วก็มีประโยชน์นะครับนะในแต่ละคลิปในวิดีโอที่ผมได้อัปโหลดขึ้นไปก็ อย่าลืมนะครับเข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะ หรือว่าหากท่านไหนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมเมื่อชมแล้วท่านติดตรงไหน และก็ท่านมีข้อสงสัยอย่างไรก็ สามารถที่จะติดต่อสอบถามนะครับกันเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 นะ หรือจะเป็น ID Line ของผมนะครับก็เป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข99 Big 199 เพียงแค่นี้ก็ เข้ามา สนทนากันนะครับทางข้อความหรือว่าทางไลน์ของผมได้ในทุกๆวันนะครับนะ เอาละนะครับก็ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้ก็จะเป็นมีดส่วนหนึ่งนะครับก็เป็นมีดส่วนหนึ่งที่จะนำมาให้ท่านได้ชมนะครับก็ ที่สำคัญนะครับก็เป็น ที่วางไว้นะครับนะออกเป็นสีขาวๆออกสีนวลๆเทาๆอันนั้นจะเป็นเสื้อยันนะครับนะ เป็นเสื้อยันหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพของเรานะ ที่หลวงพ่อท่านได้สร้างเอาไว้นะครับตั้งแต่ปีพ.ศ. 2483 นะ ก็คือตั้งแต่โน้นเป็นต้นมานะครับก็นั่นก็ว่าในยุคนั้น เป็นยุคที่เกิดสงครามโลกนะครับนะตั้งแต่ครั้งที่1ครั้งที่2ก็ยาวมาเรื่อยมานะก็ ในยุคนั้นสมัยนั้นต้องบอกว่าสิ่งที่เป็นที่พึ่งนะครับของ ชาวบ้านได้ดีที่สุดหรือว่าศิษยานุศิษย์ได้ดีที่สุดก็จะเป็นในเรื่องของวัดนะ โดยเฉพาะก็คือในวัดหลวงพ่อเดิมนะครับของเรานะคนส่วนใหญ่ก็จะวิ่งเข้าไปหาหลวงพ่อนะครับนะทั้งวี่ทั้งวัน นะไม่มีวันไหนที่ว่างเลยนะครับวัดหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้นก็ที่ไปก็ต้องการที่จะไปขอ เครื่องรางนะครับนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ผ้ายันนะ ผ้า ตะกรุดอะไรต่างๆนะครับนะแม้กระทั่งพวกงาแกะต่างๆก็จนเรียกว่าหลวงพ่อก็ไม่มีนะครับนะไม่มีที่จะ เขาเรียกว่าไม่เพียงพอที่จะจำหน่ายจ่ายแจกนะครับนะไม่เพียงพอที่จะให้นะญาติโยมนะครับ นั่นแหละครับจึงเกิดที่มาทำให้ผ้ารอยเท้าเกิดขึ้นนะ เป็นที่มาทำให้ผ้ารอยเท้าเกิดขึ้นก็เนื่องจากว่าคนในยุคนั้นสมัยนั้นเมื่อเข้าไปแล้ว ก็ เมื่อหลวงพ่อไม่มีอะไรให้ก็ผ้าเช็ดหน้านี่แหละนะครับนะผ้าเช็ดหน้าก็ เอามาให้หลวงพ่อท่านได้ปลุกเสกให้บ้างนะครับเอามาให้เป่าให้บ้างประมาณนี้นะ หรือไม่ก็บางท่านก็ซื้อสีคามไปนะครับหมึกไปนะ พอไปถึงก็เอาหมึกทาฝ่าเท้าหลวงพ่อนะครับนะแล้วก็ใช้เขาเรียกว่า ให้หลวงพ่อก็คือใช้เท้าประทับลงไปในผ้าเช็ดหน้าหรือเรียกว่าผ้าประเจียดนะคนสมัยก่อนเขาจะเรียกผ้าเช็ดหน้าคือผ้าประเจียดนะครับนะ นั่นแหละครับก็ได้เป็นเขาเรียกว่า เครื่องรางกลับไปบ้านนะ พอคนเห็นเข้าปั๊บก็ ไปหาซื้อผ้าขาวผ้าแดง นะครับนะไป แล้วก็ซื้อหมึกไปด้วยนะครับนะ พอไปถึงก็ ใช้ฝ่าเท้าหลวงพ่อนั่นแหละเหยียบลงไปในหมึกแล้วก็ไปประทับผ้าสีขาวสีแดงนะครับก็ได้ผ้ารอยเท้าเข้าไปนะ แต่ช่วงหลังก็คือท่านเหยียบให้จริงๆนะครับแต่ช่วงเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนนะครับช่วงต้นๆเนี่ยเหยียบให้จริงๆนะแต่พอช่วงหลังก็จะเป็นผ้าสกรีนนะครับนะก็คือหลวงพ่อเหยียบไม่ไหวหรอกนะหลวงพ่อเหยียบไม่ไหวนะครับก็ต้อง เหยียบให้เสร็จเป็นแม่พิมพ์แล้วก็ไปสกรีนนะครับไปสกรีนเอาประมาณนี้นะครับก็คือช่วง กลางๆก็จะเป็นสกรีนซะเป็นส่วนใหญ่นะครับก็พอเห็นสกรีนก็ไม่ต้องไปตกใจอะไรนะครับแต่เป็นผ้าหลวงพ่อท่านได้ทำการปลูกเสกเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะ เอาละครับก็วันนี้จะใช้เวลาสั้นๆนิดเดียวนะครับก็จะนำเอาเป็น มีดด้ามไม้ฝักไม้เล่มนี้นะครับขออนุญาตหยิบขึ้นมาเลยนะครับนะเป็นด้ามไม้ฝักไม้เล่มนี้นะครับนะ ดูแล้วนะครับนะก็เป็นไม้เป็นมีดยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะ เป็นมีดยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะครับนะเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้นะเฉพาะใบนะครับนะ เฉพาะใบก็จะมีความยาวอยู่ที่5 นิ้วนะอยู่ที่5 นิ้วรวมด้ามฝักอยู่ที่9 นิ้วนะครับนะ มีดไซส์นี้เป็นมีดที่ พิมพ์นิยมนะครับต้องเรียกเป็นพิมพ์นิยมดีกว่านะเป็นไซส์ที่คนต้องการค่อนข้างที่จะมากนะ ก็เนื่องจากว่าเป็นไซส์ที่พกพาง่ายสะดวกสบายนะ ติดตัวไปไหนมาไหนก็คือค่อนข้างที่จะสะดวกสบายนะครับนะ เดี๋ยวขออนุญาตจะซูมให้ท่านได้เห็นนะครับในส่วนของลายไม้นะครับนะเป็นไม้ธรรมดานะครับนะเป็นไม้ธรรมดาบ้านๆนะก็เนื่องจากว่าเป็นศิลปะของชาวบ้านทำนะ มีดยุคต้นนะครับจะไม่ได้ระบุช่างเอาไว้นะครับส่วนใหญ่ก็จะ บอกคำเดียวว่าเป็นช่างชาวบ้านนะ เป็นด้ามไม้ฝักไม้นะครับนะฝักไม้ก็จะรัดด้วยหวายนี่นะ นะครับนะรัดด้วยหวาย หวายในยุคโบราณนะ นะครับรัดไว้2ป้อง เขาเรียก2ข้อนะ นี่นะครับก็เรียกว่าแน่นปึ๊กเลยทีเดียวนะ นะครับก็เป็นมีดที่ ใช้งานจริงนะครับเป็นมีดที่ใช้งานจริงอันนี้ก็มาให้ท่านได้รับชมนะ เป็น งดงามจริงๆนะครับสำหรับมีดเล่มนี้นะ คนต้องมองให้เป็นนะครับมองให้เป็นก็จะเห็นเต็มไปด้วยเสน่ห์นะ ส่วนกันรัดก็จะเป็น โลหะผสมกับเงินนะครับนะโลหะผสมเงินนะถ้าดูแล้วอาจจะไม่ได้ สวยสักเท่าไหร่นะครับนะใครไปติดในรูปลักษณ์ความสวยนะครับจะไม่ได้มีดยุคต้นไปนะ ถ้าติดความสวยงามนะครับต้องไปหามีดยุคกลางหรือมีดยุคปลายนะแต่ถ้าเราต้องการเพื่อที่จะไปใช้ประโยชน์จริงๆนะครับไปใช้งานจริงๆต้อง มีดยุคต้นนี้แหละนะครับนะเป็นมีดที่มีชื่อเสียงนะครับนะโด่งดังมาก่อนนะจึงทำให้เกิดการพัฒนามีดยุคกลางและมีดยุคปลายขึ้นมานะอันนี้ก็เรียนท่านไว้แบบนี้นะครับนะเอาล่ะนะครับพอชมในส่วนของรูปลักษณ์ภายนอกแล้วนะครับเราก็มาดูในส่วนของภายในเดี๋ยวผมซูมให้ท่านได้เห็นสุดเลยนะครับนะ ตรงนี้นะครับเป็นศิลปะนะครับนะเป็น ฝีมือชาวบ้านนะ แล้วก็เป็น เสมาใบโพที่นะครับมี3จุดอยู่ข้างล่างนะก็เรียกว่าเป็นใบโพที่หา กันได้ยากเลยทีเดียวนะครับนะ นี่เป็นศิลปะของช่างชาวบ้านนะครับนะ ช่างชาวบ้านเป็นใครนะครับบางท่านก็ถามผมเข้ามานะครับก็ไม่ค่อยได้ตอบนะ ช่างชาวบ้านก็จะเป็นเขาเรียกว่านะครับเป็นรุ่นปู่ย่าตายายของช่างยุคกลางนะเอาง่ายๆเป็นบรรพบุรุษของเรานี่แหละนะ เป็นผู้ที่ประสิทธิ์ประสาทนะครับนะในการเขาเรียกว่าสอนวิชาการตีมีดสร้างมีดนะครับ ให้กับช่างยุคกลางนะช่างยุคกลางเป็นลูกเป็นหลานของท่านทั้งสิ้นนะครับนะ สิ่งเหล่านี้ก็คือเกิดจากบรรพบุรุษนะครับที่ท่านได้ถ่ายทอดลงมานะ ก็ถ้าไม่มี คำว่าช่างชาวบ้านหรือช่างยุคต้นที่เราได้ทราบกันนะครับเราก็คงจะไม่ได้ทราบนะช่างชิมช่างซ้อนช่างแม้นช่างไข่ช่างทินช่างทมอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะถ้าไม่มีช่างนะครับยุคต้นหรือว่าช่างชาวบ้านเนี่ย นะเราจะไม่รู้จักช่างยุคกลางจริงๆนะครับก็เนื่องจากว่าช่างทั้งหมดที่ผมได้เอ่ยมานั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นช่างชิมก็ดีช่างซ้อนก็ดีช่างแม้นช่างไข่ช่างทินช่างทมก็ดีนะ เป็นลูกเป็นหลานนะครับนะ ช่างชาวบ้านเป็นผู้ที่ประสิทธิ์ประสาทเป็นผู้ที่ถ่ายทอดนะครับนะ การตีมีดการสร้างมีดนะครับให้กับ พวกเขาเหล่านั้นทั้งหมดนะครับนะจึงได้มี ฝีไม้ลายมือนะครับมาตีมีดสร้างมีดนะครับส่งให้กับทางวัดหนองโพหรือว่าส่งให้กับหลวงพ่อเดิมของเรานี่แหละนะ นะครับนะมีดเล่มนี้นะครับสันมีดจะหนามากนะครับที่สำคัญก็จะเป็นสันปลาหมอนะ นี่นะครับนะเรียกว่าสันมีดหนามากจริงๆนะครับนะเฉพาะใบนะครับ5นิ้วนะเป็นพิมพ์นิยมถ้าเป็นพระนี่ก็เป็นพิมพ์นิยมก็หมายความว่าเป็นพิมพ์ที่เป็นมีดที่ ผู้คนต้องการมากว่ากันง่ายนะครับก็เนื่องจากว่าเป็นมีด ที่มีขนาดนะกระทัดรัดนะครับเขาเรียกเป็นมีดพกพานะติดตัว ไปไหนมาไหนสะดวกนะครับจะเดินทางขึ้นเขาลงห้วยนะครับคนสมัยก่อนนี่ก็ อาจจะเดินทางไปห้วยไปน้องไปไร่ไปนานะครับนะหรือจะไปติดต่อนะครับเจรจาค้าขายอะไรต่างๆคนนี้นะก็สามารถที่จะพกพานะครับติดตัวกันได้ง่ายนะสำหรับมีด แบบนี้นะครับนะ ก็เรียนท่านเอาไว้อย่างนี้เลยนะที่ท่านเห็นอยู่เป็นเสมาใบโพเต็มใบนะครับนะเป็นศิลปะของช่างยุคต้นนะ เป็นผู้ที่สร้างขึ้นมานะครับนะมีดยุคต้นก็ถ้าพูดอายุนะครับก็ต้อง100 กว่าปีแล้วนะ แต่ มีดเล่มไหนก็ตามนะครับนะก็อย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับนะก่อนจะเช่าหาบูชามานะครับในยุคนั้นสมัยนั้นก็ต้องเลือกหานะครับมีดที่มีความ อุดมสมบูรณ์นะ มีดที่ ชำรุดนะครับผุพังผมก็จะไม่ได้ เอาเข้ามานะครับจะไม่ได้บูชาเข้ามานะก็อย่างที่ได้เรียนไว้นะครับมีแต่เล่มก็ล้วนแต่ว่าผ่านการคัดเลือกผ่านการคัดกรอง มาจากประสบการณ์ตรงของผมมาเป็นอย่างดีนะก็หมายความว่าเลือกสิ่งที่ดีแล้วก็มีประโยชน์นะครับมาเผื่อทุกๆท่านนะ นะครับนะ บางท่านก็อยากจะมีนะครับโทรมาถามผมตลอดอาจารย์ Nakarin อยากจะมีไว้สักเล่มสองเล่มประมาณนี้นะครับก็พอแบ่งได้ไหมนะครับนะ ที่มาทำคลิปทำวิดีโอก็ต้องการนะครับนะก็คือส่วนหนึ่งก็คืออยากแบ่งปันนะ นะครับนะก็คือหมายความว่าแต่แบ่งปันคนที่นะครับนะ ต้องมีความรู้แล้วก็มีความ รักความศรัทธาในบารมีของหลวงพ่อก่อนนะครับนะถ้าเกิดว่าใครก็ตามนะถ้าไม่มีสองสิ่งนี้ก็ผมก็จะไม่ได้แบ่งให้นะครับนะ ก็หมายความว่าถ้าอยากจะมีอยากจะได้ก็ต้อง มีความรักความชอบความศรัทธานะครับนะที่สำคัญคือต้องพกความรู้มาบ้างนะ อย่าเอาความอยากเข้ามานะครับนะถ้าเอาความอยากนำหน้าก็ จะไม่ได้แบ่งนะครับนะก็เนื่องจากว่าแบ่งไปแล้ว ก็จะไปเป็นปัญหานะ พอได้ไปก็วิ่งไปถามคนนู้นทีคนนี้ทีอะไรต่างๆพวกนี้นะ จริงๆการถามเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่ดีอยู่นะ แต่ก็ต้องระวังนะครับเกิดท่านไปถามผิดคนก็หมายความว่าไปถามคนไม่รู้ลึกคนไม่รู้จริงคนไม่รู้กว้างนะ อันนี้ก็จะทำให้ท่านนั้นสูญเสียโอกาสก็หมายความว่าแทนจะได้ของดีนะครับนะมีไว้ในครอบครองก็ อาจจะสูญเสียของดีด้วยซ้ำไปนะครับนะบางคนได้ของดีอยู่กับมือแล้วเนี่ยก็ ปล่อยทิ้งไปนะครับหรือว่าให้คนอื่นไปประมาณนี้นะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจนะครับนะ เพราะนั้นการถามผมไม่ได้ห้ามนะครับแต่ก็ต้องระวังนะครับเลือกคนถามนิดนึงนะ นะครับนะถ้าถามผิดคนระวังนะครับท่านจะสูญเสียโอกาสครั้งใหญ่ก็ว่ากันอย่างนี้แหละนะ และที่สำคัญนะครับก็การที่จะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับนะก็ต้องเป็นผู้ที่มองแล้วต้องเลือกเป็นนะก็หมายความว่าเลือกสิ่งที่ดีแล้วก็มีประโยชน์ไปใช้งานนะ บางอย่างบางคำพูดนะครับนะของผมเนี่ยก็พูดไปบางทีอาจจะพูดพลั้งไปผิดไปนะครับหลุดไปนะครับแล้วก็ไปกระทบกระทั่งความรู้สึกดีๆของท่านบ้างนะ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ต้องกราบขออภัยนะครับนะก็เป็นอันว่านะ คำพูดไหนที่ผมได้พูดหลุดออกไปพลั้งไปมันเป็นคำขยะก็ไม่จำเป็นต้องเก็บไปทิ้งไปได้เลยนะ ทิ้งไปได้เลยนะครับนะอย่าเก็บไปใช้งานเด็ดขาดนะ ก็จึงมีคำกล่าวอยู่ว่านะครับเขามีสิ่งเลวบ้างนั้นช่างหัวเขา แต่จงเลือกเอาสิ่งดีๆที่เขามีอยู่จะเป็นประโยชน์กับโลกบ้างนั้นอย่างน่าดู และส่วนที่ชั่วก็อย่าไปรู้ของเขาเลย จงมองหาสิ่งดีและดีเพียงส่วนเดียวอย่ามัวเที่ยวมองหาสหายเอ่ย เหมือนเที่ยวมองหาหนวดเต่านั้นตายเปล่าเอ่ยฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริงนะครับนะ ก็เรียนท่านไว้แบบนี้นะครับนะ ก็อยากจะให้ท่านได้รับชมนะครับคือในเรื่องดีๆของดีๆนะครับนะก็ถ้าคิดอยากจะเช่าหาบูชาก็ต้อง มองดีๆต้องวิเคราะห์ดีๆนะ นะครับไม่ต้องมาเชื่อผมนะครับนะอย่างที่ผมบอกนะครับสิ่งที่จะบอกท่านได้ดีที่สุดก็คงไม่ใช่คนพูดคงไม่ใช่ผมนะ แต่อยากให้ท่านนะครับมองวิเคราะห์เจาะลึกในสิ่งที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับนะ มีดที่ท่านรับชมอยู่ในขณะนี้เปรียบเสมือนครูบาอาจารย์นะครับนะเป็นอาจารย์ใหญ่นะต้องบอกว่าอย่างนั้นเลยนะเป็นผู้ที่จะประสิทธิ์ประสาทนะครับ บอกท่านนะครับนะ เพราะว่าภาพลักษณ์ต่างๆที่ท่านรับชมอยู่ในขณะนี้จะบ่งบอกนะครับนะ ส่วนท่านจะมองเห็นเป็นแบบไหนอย่างไรก็อยู่ที่ท่านแล้วล่ะนะคงไม่อยู่ที่คนพูดคนพูดจะพูดให้ดีแค่ไหนพูดได้หมด แต่พูดไปแล้วบางทีของไม่ใช่นะครับมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรต่อให้ผมบอกว่าดีแค่ไหนใช่แค่ไหนบางท่านก็บอกไม่ดีนะ ก็เรียนท่านไว้อย่างนี้นะครับเพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับการมองเห็นไม่เท่ากันนี่ก็ เป็นเรื่องปกติไม่ใช่เรื่องผิดปกตินะ แต่ถ้ามองเห็นเหมือนกันเป๊ะนั่นแหละก็คือผิดปกติแหละนะ เพราะฉะนั้นนี่ก็มันไม่แปลกนะครับชีวิตของคนเราทำไมจึงมีคนประสบความสำเร็จสูงสุดบางคนก็ ทั้งชั่วชีวิตเลยก็ไม่เคยประสบความสำเร็จอะไรสักอย่างประมาณนี้นะก็เนื่องจากว่าเกิดจากการมองเกิดจากการเลือกนะครับตัวเองนั่นแหละนะ เราจะไปโทษใครไม่ได้นะครับนะ เราต้องเลือกเราต้องโทษตัวเองว่ากันง่ายนะครับอยู่ที่มุมมองของตัวเองนะอันนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับนะ เอาล่ะครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดก็อยู่ที่17กับ21 วินาทีนะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งแหละนะครับสำหรับที่ท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะ อย่าลืมนะครับเมื่อเข้ามาติดตามรับชมแล้วนะครับนะเมื่อเห็นในแต่ละคลิปในที่ดูนะครับที่ผมอัปโหลดขึ้นไปนะ หากท่านเห็นว่าดูดีแล้วก็มีประโยชน์นะครับก็ อย่าลืมนะครับอย่าลืมก็เข้ามาช่วยกันกดไลค์และกดแชร์กดติดตามนะครับที่สำคัญก็ ท่านใหม่ๆนะครับนะที่เข้ามาติดตามรับชมนะ เมื่อชมแล้วนะครับก็ท่านติดตรงไหนนะครับท่านมีข้อสงสัยอย่างไรก็ อย่าเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับเพียงคนเดียวนะติดตรงไหนให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะครับก็ กดมาได้ที่เบอร์นะครับ0863291496นะ เบอร์ 0863291496นะครับในทุกๆคำถามนะครับ Nakarin มีดหมอ มีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ